ละครสั้นเรื่อง <coughs> แม่ใจร้าย ทิ้ง ทิ้งครอบครัวไปตั้งแต่เกิด เออ ทิ้งครอบครัวตั้งแต่ ทิ้งครอบครัวไป นี่แม่ครับ <coughs> แม่ครับ แม่จะทิ้งผมไปทำไม แม่จะทิ้งกับผมกับพ่อไปทำไม ใช่ใช่ลูก ใช่ใช่ลูก แล้วคุณครับ ทำไมคุณต้องทิ้งผมกับลูกไปด้วยล่ะครับ เพราะอะไร ทำไมคุณต้องทิ้งกับผมกับลูกไปด้วย แล้วผมจะอยู่ยังไง ลูกก็ด้วย ฟังนะ ที่ฉันทิ้งพวก พวกแกไป เพราะว่าพวกแกน่ะ จน แล้วแถมกินอะไรไม่รู้ กินแต่ไข่ กินแต่อาหาร ไม่มีอาหารหรูๆเลย ฉันเบื่อชีวิตจนๆอย่างพวกแก ทำไมต้องมาฉัน ฉันเองก็ต้องไปอยู่กับจ่า จ่าโอ้ดีกว่า จ่าโอ้เขาต้องรวย เขาต้องหล่อ และแถมเขาอ่ะเป็นเศรษฐีด้วย ฉันก็เลยคิดว่าฉันจะไม่อยู่กับพวกคุณแล้ว พวกคุณน่ะทั้งจน พวกคุณน่ะ ส่วนไอ้เรื่องทำมาหากินของคุณน่ะ แม้ว่าจะเป็นร้ายตายละ จะเป็นตายร้ายดียังไงฉันไม่สน แต่ที่แน่ๆนอนๆ ฉันเบื่อชีวิตจนๆแล้ว แล้วฉันจะไปอยู่กับจ่า โอ้ เข้าใจไหม ส่วนลูกอ่ะ ฉันทิ้งมันให้กูอยู่กับคุณดีกว่า เพราะฉันคิดว่า ถ้าเกิด เพราะว่าคนจนอ่ะชอบใช้ภาระ คุณอย่าเพิ่งไป ไม่แต่ไม่มีแต่ ฉันจะไป เข้าใจไหม อย่าขัดขวาง จ่า เราไปกันเถอะ ครับ อืม อื้อหือ อร่อยอะไรอย่างนี้เนี่ย คนนี่ใจดีจริงๆ ให้เราเนี่ยกินของอร่อยด้วยเนี่ย ด้วยนะเนี่ย เธอรู้ไหมว่าเนี่ยคือเนื้อวากิว เกียวกิวที่หายากจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะ ฉันน่ะสั่งมาให้เธอเป็นโดยเฉพาะเลยแหละ สำหรับวันแรกที่เธอมาอยู่ในคฤหาสน์เรา ขอบใจจ้ะ <laughs> ทำไมแม่กับแม่ถึงต้องทิ้งเราไปอยู่กับคนรวยด้วยนะ พวกเราทำอะไรผิด พวกเราไม่มีค่าเหรอ <laughs> พวกเราจะอยู่ยังไง <laughs> โอ้โหลูกไม่ต้องร้องไห้หรอก แม่เขาปะทิ้งเราไปแล้ว ส่วนเราอ่ะก็ต้องหาทำมาหากิน ต้องเลี้ยงชีพตัวเองแล้วแหละ เพราะในเมื่อแม่เองก็ไม่อยู่กับเราแล้ว เอางี้นะลูก พวกเราอ่ะจะฝ่าฟันอุปสรรคด้วยกันโดยที่ไม่มีแม่ไปก่อน เดี๋ยวสักวันอ่ะ ถ้าพวกเรารวยอ่ะ แม่เขาจะมากราบเท้า จะมาขอโทษและกราบเท้าพวกเราเองแหละ ครับพ่อ เรื่องนี้มันทำให้เขารู้สึกเสียใจมาก เด็กคนนี้ที่เขาร้องไห้อยู่หน้าก่อนหน้านี้ ชื่อว่าตั้ม ตั้มรู้ ตั้มรู้สึกเสียใจมากเพราะแม่ของเขาทิ้งเขาไปจนเวลาจนเวลาต่อมาพ่อของเขาก็ไปมีเมียใหม่เออไม่ใช่มีภรรยาใหม่ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ แล้วแล้วเขาก็ทนใช้ชีวิตอยู่แบบนี้จนกระทั่ง ยี่สิบปีผ่านไป หนังส้ม หนังส้ม ทำไมวันนี้เธอขี้ทำไมทุกๆวันที่เธอเข้ามาอยู่เธอขี้เกียจไปช่วยงานคนอื่นเลยดูสิฉันต้องมาติดหนี้เท่าไหร่เป็นล้านเป็นแสนเลยนะรู้ไหม เธอนี่มันใช้ไม่ได้จริงๆวันๆทำอะไรบ้างขี้เกียจไม่ช่วยสามีทำงาน ดู มัวแต่ใช้ใช้ชีวิตยังไงก็ไม่รู้ แล้วการที่เธอเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์เราเธอจะมีประโยชน์กับเราด้วยเหรอ ฉันปล่อยไว้ไม่ได้แล้วฉันขอไล่เธอออกจากคฤหาสน์แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีก คุณคะคุณคะทำไมคุณต้องไล่ฉันออกได้ลงคอแบบนี้ด้วย คุณไม่สงสารฉันเลยเหรอ เรื่องอะไรหรือ ที่ฉันต้องมาสงสารด้วยฮะ ที่ครอบครัวเธอยังทิ้งได้ลงคอ ฉันจะสงสารเธอได้ไงล่ะตราบใดที่เธอยังไม่สงสารครอบครัวตัวเอง เออ คุณออกไปจาก คุณ ออกไปจากบ้านผมซะ แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีก ต่อไปนี่ที่นี่ไม่ต้องการเธออีกต่อไป ค่ะ ส่วนทางด้านครอบครัวของนายตั้ม เออส่วนครอบครัวของตั้ม <coughs> ตั้มเติบโตขึ้นอย่างช้าๆแล้วก็ เริ่มมีหนวดเครา สวัสดีครับ พนักงานทั้งหลาย ครับแว้วันนี้ชุดทองดูหล่อเท่จังเลย พ่อครับแม่ครับวันนี้ลูกโชคดีมากเลยนะครับวันนี้ถูกหวยจนโตเนี่ยผมอ่ะเอาเงินไปซื้อบริษัทด้วยนะครับ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปผมจะช่วยพ่อแม่นะครับทำมาหากินจะได้ไม่ต้องมาลำบากเหมือนตอนเป็นเด็กนะครับ ขอบใจมากเลยนะลูก ที่ลูกอ่ะ ไม่ทิ้งพ่อไปเหมือนแม่และที่สำคัญเนี่ย พอลูกโตยิ่งโตเนี่ยลูกก็ช่วยพ่อทำมาหากินจนตอนเนี่ยลูกจะเป็นเศรษฐีเลย แล้วมีบริษัทของตัวเองอีกอ่ะ หืม น่าประทับใจจริงๆเลย ต่อไปเนี่ย ลูกก็ไม่ต้องห่วงต่อไปเนี่ยพวกเราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องทำมันมาหากินแล้วแหละ ครับ ฮะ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 อะไรกันเนี่ยทำไม เอ๋อะไรกันน่ะโอ้โห อะไรกันเนี่ย หืม อะไรอะ อะไรอะ มีป้ายด้วยอะเป็นบริษัทเปิดใหม่แฮะ บริษัทตั้ม ตั้มบริษัท บริษัทของนายตั้มเฮ้ยอะไรกัน เฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่า หืมวันนี้นะนายตั้มโชคดีแน่ๆเลย อ้าวหวัดดีค่ะนายตั้ม อ้าวป้ามาทำอะไรที่นี่ ลูก ลูก แม่ขอโทษนะจ๊ะลูกที่ลูกอะทิ้ง ที่ที่แม่ทิ้งลูกไปตั้งแต่ยังเด็ก ลูกให้อภัยแม่ได้ไหมคะ จ๊ะลูกแม่ แล้ว ผมที่ผมขอพูดก่อนนะครับนี่คุณไม่เข้าใจเหรอ ผมมีเรื่องจะบอกก็คือ ผมอะ ขอบอกแค่ว่าผมไม่ใช่ลูก ลูกชายของป้า แล้วป้าและผมก็ไม่ใช่ลูกป้าด้วยป้าไม่ใช่แม่ผม ป้าก็แค่ป้าธรรมดา จำแม่ได้ไหม ยังจะมาพูดว่าแม่อีกฟังแม่อธิบายก่อน เออ เรามาเซ คือ ฮะ ไม่จริงอ่ะมันมันเป็นไปไม่ได้นี่นา นี่คุณคุณคือแม่ของผมใช่ไหมคนที่ทิ้งผมไปอ่ะ ใช่ แม่ทิ้งลูกไปไง แล้วแม่ต้องการอะไรทำไมถึงต้องมาหามาที่บริษัทผม ทำไม ทำไมกัน ลูกแม่ขอโทษ ลูกช่วยแม่ด้วยแม่ไม่มีข้าวกินแล้ว สามีใหม่ของแม่ก็ทิ้งแม่ไล่ออกจากบ้าน แม่คงอยู่ไม่ได้หรอก ผมช่วยแม่ไม่ได้หรอกครับแม่ทิ้งผมไปแม่ไม่เคยเห็นบุญคุณของครอบครัวแล้วแถมยังทิ้งไปโดยที่ไม่สนใจใยดีแม่ทิ้งผมไปผมไม่ช่วยแม่หรอก ที่ที่พอที่พอสามีรวยอ่ะก็จะไปอยู่ด้วย แต่พอผมเนี่ยรวยกับครอบครัวไม่ลำบากยากจนก็มันจะทำมาทำทำเป็นดีด้วย คุณนี่คิดอะไรบ้างไหม แต่ว่ามันก็สายเกินไปแล้วแหละ คุณน่ะไม่เคยเห็นใจพวกผมแถมยังทิ้งพวกผมไปอีก คุณออกไปจากบริษัทผมซะ ถ้าเกิดคุณไม่ออก ผมจะเรียกบอดี้การ์ดในบริษัท มาลากตัวคุณไปที่หน้าประตูพร้อมกับเปิดประตู แล้วก็เตะคุณออกจากบริษัท จะเอายังไง เออก็ได้ก็ได้ ฉันจะออกจากบริษัทแล้ว แต่ฉันขอสัญญาอะไรบางหน่อยสิ ลูกอะขอให้ลูกจำแม่ได้นะ เพราะแม่อุตส่าห์ตั้งท้องอุ้มท้องลูกมาตั้งเก้า แปดเดือน ผมไม่สนอะไรแล้ว ออกไปเถอะ ไม่งั้นคุณเจอดีแน่ ก็ได้ก็ได้ ก็ได้ฮึ โธ่เอ้ยลูก ถ้าลูกทำดีเลยลูก ถือว่าลูก ถือว่านั่นน่ะ แม่เขาจะทิ้งลูกไป แต่ลูกอ่ะ ก็ควรที่เด็ก ลูกก็ยังเข้าใจแม่อยู่นะ แต่ว่าก็ช่างมันเถอะ ลูกไม่เข้าใจก็ได้ เพราะแม่ก็ทิ้งลูกไปตั้งแต่เกิดนี่ ผมรักพ่อนะครับ พ่อเป็นคนเดียวที่ดูแลผม แล้วไม่ทิ้งผมไป ขอกอดหน่อยนะครับ โอเคลูก พ่อ พ่อรักลูกเสมอ จบแล้วครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ใครที่ชอบคลิปของเราอย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไป จากช่อง toomiehaha ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ